วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ไปกูเราไป
เป้าหมายพวกเขา
อยู่กูมีอยู่ ช้าไปเกือบหมื่นตัวมั้งไอ้เหี้ย
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
มีความคิดเห็นอย่างไรครับ เอาคุณหนุ่มมีความคิดเห็นอย่างไรครับ กรีดเลยอะ กรีดร้องเมื่อคืนอะ เอาวะ ไปกูเราไป กูไม่ได้เรียกไอ้กูเรียกขึ้นมาหามันเอง
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล 3 ในแผนที่โชว์ว่าเราอยู่กระจายห่างกันมาก
รอบที่หนึ่ง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ซื้อพาร์ทยังหนุ่ม ยังไม่เหลือให้ซื้อเนี่ย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ชาร์จเกราะ
บะหมี่ฮะ คน
ยิงใส่
ดูนี้ หลัง ข้างหลังยิงกูมาว่ะตรงไหนไม่รู้อะเนี่ยหนุ่ม
กำลัง reload
คนไม่รู้ว่าเฮียกูสแกนไปเมื่อกี้
สังหารศัตรูแล้ว ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
คนเหรอ
วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ไปกูเราไป
เราใหม่กับเขา
อยู่กูมีอยู่
กำลังเจาะอุโมงค์ วิ่งผ่าน เราอยู่
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ๆกำลังสู้กับศัตรู กำลัง reload
เฮ้ยเฮ้ย
วินาทีเราทำได้
เจ็บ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 
ต้องการเป้าหมาย
กำลัง reload
ฉันต้องการ
ฉันถูกยิง
คำเตือนวง safe zone กำลัง
ใช้กำลังชาร์จเกราะ
มี care package กำลัง
หาน้องมันหาน้องมันหาน้องเฮ้ย
ระวัง
ยิง
มี care package กำลังมา
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
มาหลังนี่พี่ลูก สามตัวเลยเหรอ
มีคนตายวันนี้ แต่นั่นไม่ใช่
ได้รับ damage
ยิงครับปัญหาน้องไปตัวแล้ว มันเก็บโล่ทองไปนะมันเก็บโล่ทองเออโบ๊ทใส่โบ๊ทเออสวยโบ๊ท
กำลัง reload
เออหนุ่มกูรู้หนุ่มกูรู้
ขอบคุณที่ช่วย
กูรู้อยู่
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลัง reload
ฉันกำลัง
ยิงสหาย
จะเข้าสถานะเฟส
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
โบ๊ทตาม ก็อยู่
ใช้ตะขอ
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่ รู้แล้ว
ถูกยิงสหาย
กำลังรักษาฉันคอยระวังรอบๆอยู่ ขอหนึ่งวินาทีเราทำได้
หนุ่ม
ขอบคุณนะฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
ตายแล้ว
โอ้นี่ว่า
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
ระวัง
เทพกำลังลงมา
แมน
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
นะ
เจอศัตรู
ฉันกำลังถูกยิง
โจมตีโดนแล้ว
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ
หน้ากูตัวนึงหน้ากูตัวนึง
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe
กำลัง
เย็นเย็นเย็น
ยิงใส่ฉัน
ระวังอาสตา
อะไรวะ ที่จะวิงแมนกับทนายอะ
กำลังวางประตูวาร์ป
หอยนุ่ม
วางประตูวาร์ปแล้ว
กำลังทำเครื่องหมายที่รอบ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลัง reload เราเสีย
กำลัง reload ศัตรูกำลังมองคุณอยู่ ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้
เออ
เราอยู่ใกล้ๆวง safe zone เหลือ30วินาที
กูก็ต้องได้มึงอะกูไม่ปืนเล่น
กำลัง reload กำลัง reload
พบอาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ ต่อสู้อยู่เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
ไอตัววะ
กำลัง
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ข้างบนวะ
มี care package กำลังส่งมา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ตัวมั้ง
ระวัง มี care package กำลังมากำลังยิงต่อสู้
ต่ำนี่ มากูถอย
กำลัง reload พบศัตรู ฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะ โชคฉันกำลังถูกยิงสหาย กำลัง reload
เจ็ดโดน โดนโดนแล้ว
กำลัง reload skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
ตายแล้ว
เชื่อในมหาเทพ
ยิงล่วงเลย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.